ในยุคสมัยของดิโอเคลเทียนได้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมากมายในระบอบการปกครองของจักรวรรดิโรมันและถือเป็นจุดเริ่มต้นของยุคสมัยที่จักรพรรดิรวบอำนาจอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด นอกจากจะใช้ระบอบการปกครองอย่างเด็ดขาดแล้วในยุคของดิโอเคลเทียนยังเป็นจุดเริ่มต้นของการแบ่งตำแหน่งจักรพรรดิออกเป็นสี่ส่วน เรียกว่าเตตราชีที่มีความหมายหมายถึงการปกครองโดยผู้ปกครองสี่ตำแหน่งโดยมีตำแหน่งจักรพรรดิอาวุโสสองตำแหน่งเรียกว่าออกุสตุส และตำแหน่งจักรพรรดิรองอีกสองตำแหน่งเรียกว่าซีซ่า ซึ่งการคิดระบบจักรพรรดิสี่ตำแหน่งนี้เกิดขึ้นเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระในการปกครองจักรวรรดิโรมันอันยิ่งใหญ่ ระบบเตตราชีในสมัยดิโอเคลเทียนได้มีการแบ่งจักรวรรดิโรมันออกเป็นจักรวรรดิตะวันตกสองมณฑลกับจักรวรรดิตะวันออกสองมณฑลจักรวรรดิตะวันตกมีมณฑลหลักคืออิตาลีฮิสปาเนียกับแอฟริกาปกครองโดยออกุสตุสและมณฑลรองคือกอนบริตาเนียนปกครองโดยซีซ่าส่วนจักรวรรดิตะวันออกนั้นมีมณฑลหลักคืออียิปต์ซีเรียและอานาโตเลียปกครองโดยออกุสตุสและมณฑลรองคือกรีกทาเซียและแพนโนเนียปกครองโดยซีซ่าสำหรับเมืองหลวงของจักรวรรดิโรมันตะวันตกนั้นก็คือโรมส่วนจักรวรรดิโรมันตะวันออกนั้นมีเมืองหลวงอยู่ที่เมืองไบเซนติอุมซึ่งต่อมาเปลี่ยนเป็นคอนสแตนติโนเปิลเมื่อดิโอเคลเทียนขึ้นเป็นจักรพรรดิปัญหาทางฝั่งตะวันออกกำลังครุกรุ่นอยู่อย่างมากในเวลานั้นจักรวรรดิซาซานิดซึ่งขึ้นมาแทนจักรวรรดิพาเทียที่ล่มสลายลงตั้งแต่ปีคริสตศักราช สองร้อยยี่สิบสี่ ได้เข้ามาโจมตีเขตแดนทางตะวันออกอย่างต่อเนื่องดิโอเคลเทียนจึงไปปักหลักอยู่ที่ไบเซนติอุมเมืองหลวงตะวันออกโดยใช้เวลาอยู่ที่นั่นเป็นเวลานาน ในขณะที่ทางฝั่งตะวันตกก็เกิดปัญหากับกอนและเยอรมเนียจึงมอบให้แม็กซิเมียนซึ่งเป็นแม่ทัพฝีมือดีคนหนึ่งออกปราบปรามการก่อกบฏบริเวณนั้น เมื่อแม็กซิเมียนสามารถจัดการกับปัญหาด้านนั้นจนลุล่วงความสำเร็จของเขายิ่งทำให้เหล่าทหารเกิดความชื่นชมแม็กซิเมียนจึงกลายเป็นผู้มีอิทธิพลขึ้นมาทันทีด้วยเกรงว่าแม็กซิเมียนจะฉวยโอกาสตั้งตนเป็นจักรพรรดิทางฝั่งตะวันตกในขณะที่ตนยังคงติดภารกิจทางฝั่งตะวันออกดิโอเคลเทียนจึงมีความคิดแต่งตั้งให้แม็กซิเมียนเป็นจักรพรรดิร่วมในปีคริสตศักราช สองร้อยแปดสิบหก เพื่อเลี่ยงสงครามกลางเมืองต่อมามีความคิดที่จะถ่วงดุลอำนาจของแม็กซิเมียนจึงตั้งตำแหน่งจักรพรรดิรองขึ้นแต่เพื่อให้เกิดความสมดุลจึงต้องมีตำแหน่งจักรพรรดิรองสองตำแหน่งด้วยกันโดยตั้งกาลิลิอุสและคอนสแตนติอุสเป็นจักรพรรดิรองพร้อมกันในปีคริสตศักราช สามร้อยห้า โดยผู้ที่รับตำแหน่งจักรพรรดิรองจะได้รับการสืบทอดขึ้นเป็นจักรพรรดิอาวุโสด้วย ปัญหาทั้งหมดเกิดขึ้นเมื่อดิโอเคลเทียนและแม็กซิเมียนสละบัลลังก์พร้อมกันในปีคริสตศักราช สามร ร้อยห้า เพื่อให้คอนสแตนติอุมและกาเลลิอุสขึ้นมาเป็นออกุสตุสแทน แต่ก็เกิดการแย่งชิงกันขึ้นอีกครั้ง จนลุกลามกลายเป็นสงครามกลางเมือง การปกครองแบบเตตาซีได้ดำเนินมาจนกระทั่งปีคริสตศักราช สามร้อยหก เมื่อคอนสแตนติอุมเสียชีวิตลง และมีการแต่งตั้งตำแหน่งซีซ่าหรือจักรพรรดิรองขึ้นแทน ก็เกิดความไม่ปลองดองกันของผู้สืบทอดตำแหน่งฝ่ายต่างๆ คือเซเวรุสที่เป็นบุตรบุญธรรมกับคอนสแตนติน บุตรที่แท้จริงของคอนสแตนติอุส เนื่องจากก่อนเสียชีวิตคอนสแตนติอุสได้รับการรับรองให้ขึ้นสืบทอดตำแหน่งออกุสตุสหรือจักรพรรดิอาวุโสของจักรวรรดิตะวันตกโดยแม็กซิเมียนแล้ว และเซเวรุสก็ยังได้รับการรับรองให้สืบทอดตำแหน่งต่อจากคอนสแตนติอุสตั้งแต่ปีคริสตศักราช สามร้อยห้า แล้วเช่นกัน จึงได้ขึ้นเป็นซีซ่าก่อนคอนสแตนติน และยังหมายถึงเซเวรุสจะได้รับการสืบทอดตำแหน่งออกุสตุสของฝั่งตะวันตกต่อจากแม็กซิเมียนด้วย ส่วนด้านคอนสแตนตินนั้น เนื่องจากมีผลงานการปราบปรามกบฏแถบตะวันออก จึงได้รับรองให้ขึ้นเป็นซีซ่าต่อจากกาเลลิอุสในปีคริสตศักราช สามร้อยหก แต่แม็กซิเมียนก็มีทายาทของตนเช่นกัน คือแม็กเซนติอุส ซึ่งได้รับการรับรองให้เป็นซีซ่าต่อจากเซเวรุสในปีคริสตศักราช สามร้อยเจ็ด นอกจากนี้ก็ยังมีแม็กซินิอุส ซึ่งเป็นหลานของกาเลเลอุส และได้รับการรับรองตำแหน่งซีซ่าไปตั้งแต่ปีคริสตศักราช สามร้อยห้า แล้วอีกผู้หนึ่ง การที่มีการแต่งตั้งทายาทในตำแหน่งซีซ่าซ้อนกันขึ้นมามากมายเช่นนี้ ทำให้เกิดความยุ่งเหยิงขึ้น เมื่อแต่ละฝ่ายเกรงว่าตนจะไม่ได้รับการสืบทอดตำแหน่งออกุสตุสอันเป็นเป้าหมายที่แท้จริง จนทำให้เกิดการยื้อแย่งของแต่ละฝ่าย โดยคู่ที่ทำศึกแย่งชิงตำแหน่งกันก่อนใครคือเซเวรุสกับแม็กเซนติอุส ซึ่งต่างก็ต้องการเป็นออกุสตุสของฝ่ายตะวันตก กระทั่งฝ่ายเซเวรุสพ่ายให้กับแม็กเซนติอุส จึงปลิดชีพตนเองลงในปีคริสตศักราช สามร้อยเจ็ด ภายหลังจากที่เซเวรุสจากไปเป็นรายแรก ผู้แย่งชิงตำแหน่งออกุสตุสทั้งหมดเวลานั้น จึงมีกาเลลิอุส คอนสแตนติน แม็กเซนติอุส กับแม็กซิมินุส ต่างฝ่ายต่างก็ชิงประกาศตัวเป็นออกุสตุส ทำให้จักรวรรดิโรมันช่วงปลายเกิดความวุ่นวายขึ้นอีกครั้ง และเพื่อจะหยุดความวุ่นวายนั้น กาเลลิอุส ซึ่งในเวลานั้นถือเป็นออกุสตุสโดยชอบเพียงผู้เดียว จึงขอให้ทั้งดิโอเคลเทียนและแม็กซิเมียน เป็นผู้เรียกทุกฝ่ายมาประชุมกันที่คานุนตุม เมืองแห่งหนึ่งในเพนโนเนีย ในปีคริสตศักราช สามร้อยแปด ในที่ประชุมนั้นมีการเลือกคนกลางคือลิซินิอุส ซึ่งเป็นออกุสตุส และให้คอนสแตนตินเป็นซีซ่าฝั่งตะวันตก ส่วนฝั่งตะวันออก กาเลลิอุส ก็คงเป็นออกุสตุสดังเดิม โดยมีแม็กซินินุสเป็นซีซ่า ส่วนแม็กเซนติอุสที่ได้รับการรับรองหลังสุดก็ให้รอไปก่อน เมื่อผลออกมาเช่นนี้ แม็กเซนติอุสจึงไม่พอใจ แยกออกไปประกาศตัวเป็นออกุสตุสโดยไม่ใส่ใจใครอีก ซึ่งต่อมาแม็กซิเมียนผู้เป็นบิดาก็ไปเข้าร่วมกับบุตรชาย แม้ตนจะสละบัลลังก์แล้วก็ตาม แต่เรื่องนี้ก็ไม่ได้จบเพียงเท่านี้ การประชุมในครั้งนั้นจึงล้มเหลวและสงครามกลางเมืองก็เริ่มต้นขึ้น สงครามกลางเมืองเริ่มต้นขึ้นในปีคริสตศักราชสามร้อยเก้าเมื่อคอนสแตนตินเปิดศึกกับลิซินิอุสซึ่งฝ่ายหลังไม่สามารถสู้ได้จึงชิงหนีไปอยู่ฝั่งตะวันออก จากนั้นคอนสแตนตินก็เข้าจัดการกับแม็กซิเมียนและแม็กเซนติอุสและสามารถเอาชนะแม็กซิเมียนได้โดยบีบให้แม็กซิเมียนปลิดชีพตนเองในปีคริสตศักราชสามร้อยสิบ และในปีต่อมากาเลลิอุสก็เสียชีวิตลงจากอาการเจ็บป่วยในปีคริสตศักราชสามร้อยสิบเอ็ด จากนั้นแม็กเซนติอุสก็พ่ายแพ้แก่คอนสแตนตินและถูกสังหารลงในปีคริสตศักราชสามร้อยสิบสองส่วนทางฝั่งตะวันออกนั้นลิซินินุสก็ทำสงครามกับแม็กซิมินุส และสามารถเอาชนะได้ แม็กซิมินุสจึงปลิดชีพตนเองในปีคริสตศักราชสามร้อยสิบสาม ลิซินิอุสจึงขึ้นเป็นออกุสตุสของฝั่งตะวันออกแทน ในขณะที่คอนสแตนตินก็ขึ้นเป็นออกุสตุสของฝั่งตะวันตกแต่ก็ใช่ว่าสงครามกลางเมืองจะจบลงแต่เพียงเท่านี้เพราะทั้งสองฝ่ายต้องการบัลลังก์ของอีกฝ่ายจึงต้องสู้รบกันต่อไปกระทั่งในที่สุดฝ่ายลิซินิอุสก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้และถูกคอนสแตนตินสังหารในปีคริสตศักราชสามร้อยยี่สิบสี่ สงครามกลางเมืองจึงสิ้นสุดลงในปีนั้นเมื่อคอนสแตนตินสามารถปราบปรามกลุ่มต่างๆลงได้จึงขึ้นเป็นจักรพรรดิเพียงองค์เดียวและนำจักรวรรดิโรมันกลับมาเป็นผืนเดียวกันอีกครั้งในปีคริสตศักราชสามร้อยยี่สิบสี่จักรพรรดิคอนสแตนตินที่หนึ่งถือเป็นต้นราชวงศ์คือราชวงศ์คอนสแตนติเนียนจักรพรรดิคอนสแตนตินเป็นผู้ที่ทำให้จักรวรรดิโรมันเกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นมากมายเพราะต้องฟื้นฟูจักรวรรดิทั้งหมดที่ถูกปล่อยทิ้งให้เสื่อมโทรมในช่วงสงครามกลางเมืองที่เกิดขึ้นอย่างยาวนานสิ่งหนึ่งที่มีความเปลี่ยนแปลงชัดเจนที่สุดก็คือความพยายามแก้ปัญหาเศรษฐกิจของจักรวรรดิโรมันที่ใกล้จะล่มจมการกำหนดค่าเงินสกุลใหม่คือเงินสกุลโซลิดุสซึ่งถูกใช้เป็นมาตรฐานใหม่ของทุกหนทุกแห่งทั่วจักรวรรดิและยังคงใช้ตลอดทั่วทั้งยุโรปสืบมานับพันปีจากนั้นยังมีการแก้ไขระบบการเมืองการปกครองต่างๆอีกมากมายที่ทำให้การปกครองจักรวรรดิโรมันอันกว้างใหญ่ไพศาลมีความเข้มแข็งขึ้นทำให้ชนเผ่าต่างๆไม่กล้าที่จะก่อกบฏขึ้นอีกอย่างน้อยในช่วงราชวงศ์คอนสแตนติเนียนและนำระบบการสืบทอดตำแหน่งจักรพรรดิโดยการสืบราชวงศ์กลับมาอีกครั้งคอนสแตนตินเป็นจักรพรรดิโรมันพระองค์แรก ที่ยอมรับนับถือศาสนาคริสต์ก่อนหน้านั้นถูกประกาศยกเลิกให้เป็นศาสนานอกรีตคอนสแตนตินเป็นจักรพรรดิที่มีปรีชามากมายหลายด้าน ไม่เฉพาะเพียงแค่การรบเท่านั้น ในภายหลังยังมีการยกย่องเป็นคอนสแตนตินมหาราช นับเป็นจักรพรรดิโรมันองค์แรกที่ได้รับการยกย่องเช่นนี้ คอนสแตนตินมหาราชดำริที่จะอยู่ฝั่งตะวันออก และตั้งใจจะใช้เมืองไบเซนติอุมเป็นเมืองหลวงสำหรับบัญชาการแทนที่จะใช้กรุงโรม ต่อมาไบเซนติอุมถูกเรียกกันในชื่อว่าคอนสแตนติโนเปิล เพื่อเป็นเกียรติแก่จักรพรรดิคอนสแตนตินผู้สร้างเมืองนี้ขึ้นมาใหม่ ซึ่งในปัจจุบันก็คือกรุงอิสตันบูลเมืองหลวงของตุรกีในปัจจุบัน แต่การย้ายเมืองหลวงมาอยู่ที่ไบเซนติอุมหรือคอนสแตนติโนเปิลเช่นนี้ จึงทำให้ฝั่งตะวันตกของจักรวรรดิโดยเฉพาะโรมยิ่งตกต่ำลงเรื่อยๆเช่นกัน ตลอดยุคสมัยของคอนสแตนติน จักรวรรดิโรมันกลับมารุ่งเรืองขึ้นอย่างมากมายอีกครั้ง แต่ก็เพียงแค่สิ้นยุคของสมัยคอนสแตนตินเท่านั้น ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ